สวัสดีครับมาพบกับจำฮ้อนเจริญยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้พามาชมรถบ้านขยายปาก ชุดใหญ่เต็มระบบนะครับคันนี้ ในสเต็ปเจ็ดหมื่นกว่านะครับมาดูว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ ตูดซิ่งฟังลงกลางร่องนะครับทรงดีไซน์สวยนะครับแข็งแรงแน่นอนสแตนเลส หนึ่งจุดห้า มิลนะครับเป็นแบบเงา คันนี้เป็นรถปีเดียวนะครับ คันนี้ขยายปากเต็มระบบนะครับชุดใหญ่ นะครับ ชุด ต่อนะครับชุดนี้เป็น เอ พี ไอ แบบหนานะครับ สวมเข้าไปนะครับทั้งซ้ายและขวาเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ชุดราวตัวนี้สร้างขึ้นมานะครับมีบูตตันให้ทั้งซ้ายและขวาตัวนี้เป็นแป๊บสตรีมแบบหนาเลยนะครับ กาดกันเข้ากระเด็นนะครับตัวนี้ดีไซน์ใหม่นะครับกว้างกว่าเดิมกันเข้าได้ดีกว่าเดิมนะครับ ปูปากคอเลสนะครับงานแบบนี้เลย นะครับปูแบบเลาะพื้นออกทาสีกันสนิมรองให้ที่ตัวกระดูกนะครับ แล้วเราก็จะทำการปูสแตนเลสทับเข้าไปนะครับ คอเลสนะครับ ก็ ทากันสนิมที่พื้นคอก่อนที่จะปูเลสเข้าไป นะครับเพื่อเพิ่มความทนทานให้กับ ตัวคอนะครับ เกียวดันนะครับสูตรของทางอู่นะครับ เอาขึ้นสร้างเองประกอบเองนะครับเป็นสูตรที่ ลงตัวที่สุดนะครับ หน้าแปลนนะครับ มีหน้าแปลนในประคองนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ ฝั่งซ้ายจะมีตุ๊กตาประคองนะครับ เพื่อลดการงัดการบิดของหน้าแปลนได้อย่างดีนะครับค้ำใบให้เป็นรูปทรงข้าวหลามตัดนะครับ ตัวนี้จะช่วยทำให้ใบแข็งแรงนะครับ ก็ชุดคอสปริงนะครับ ชุดตู้เบาตะแกรงซิ่งนะครับ แปลงชุดสายพานร่องซีให้เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้ไม่ขอเปิดให้ชมนะครับ ก็ ทดรอบให้ด้วยนะครับ ตะแกรงซิ่งมีให้เรียบร้อยนะครับกับชุดตู้ไล่เบานะครับตัวนี้เป็น แผ่นส่งฟางของรุ่นโปรนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้ รอเจ้าของมารับตัวบ่ายนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ